สวัสดีครับ วันนี้เซียนบอมบอลเต็งจะพาทุกท่านมาพรีวิวเกมฟุตบอลยุโรปนัดประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มกราคมกันนะครับ โดยช่วงนี้ครับบอลใหญ่อาจจะไม่ค่อยเตะเท่าไหร่นะฮะเพราะว่ากำลังรอในช่วงของ FIFA Day ช่วงวันพฤหัสนี้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับ ยังมีบอลที่เป็นลีกรองๆเตะอยู่นะฮะซึ่งวันนี้เซียนบอมก็หยิบยกมาให้ด้วยกันทั้งหมด สอง คู่จากลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับคู่แรกครับ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ จะเปิดบ้านเจอกับบาร์นสลีย์และอีกคู่หนึ่งครับทางด้าน ควีนส์ปาร์ค เรนเจอร์ จะเปิดบ้านเจอกับสวอนซีทั้งสองคู่เตะเวลาเดียวกันครับตีสองสี่สิบห้านาทีและก่อนจะไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์กันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามหรือชวนเพื่อนมาดูคลิปนี้กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเซียนบอมและทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับเรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับผมเจ้าบ้าน นอตติงแฮม ฟอเรสต์ จะเจอกับบาร์นสลีย์นะครับผมโดยเล่นกันที่สนามเหย้าของ Forest นะฮะสนามซิตี้กราวด์ที่เมืองนอตติงแฮมนั่นเองครับเจ้าบ้าน Forest ครับตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยิงได้ สามสิบห้า เสีย ยี่สิบเก้า ครับ ประตูได้เสียบวกอยู่ หก มี สี่สิบ คะแนน รั้งอยู่อันดับ แปด ของตารางนะฮะ ยังมีลุ้นที่จะเทียบตัวเองเข้าสู่โซนเพลย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นต่อไป ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบาร์นสลีย์ครับ ทีมบ๊วยของลีกณขณะนี้เลยครับ แข่งไป ยี่สิบห้า นัด ชนะ สอง เสมอ แปด แพ้ สิบห้า ยิงได้ สิบเจ็ด เสีย สามสิบแปด ครับ ประตูได้เสียติดลบ ยี่สิบเอ็ด ลูกครับ มี สิบสี่ คะแนนนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามแต่พวกเขายังแข่งน้อยกว่าดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมรองบ๊วยอยู่ สอง นัดด้วยกันนะครับ และถึงแม้ว่าแต้มเนี่ยจะห่างจากโซนปลอดภัยถึง แปด แต้มนะฮะ แต่ก็โดยหลักการยังพอมีลุ้นอยู่นะครับ เพราะว่าเพิ่งจะผ่านครึ่งฤดูกาลมาได้แป๊บเดียว โดยฝั่งเจ้าบ้านฟอเรสต์ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ เพราะว่าตัวที่เจ็บก็เป็นตัวเดิมที่เจ็บอยู่ตั้งแต่ต้นฤดูกาลและไม่ได้เป็นตัวหลักอยู่แล้วด้วยนะฮะ อย่างกองหลังสัญชาติบราซิลชื่อโรดริโกเอลี่นะครับผม นอกนั้นก็สามารถลงได้ทุกตำแหน่ง ในขณะที่ทางฝั่งบาร์นสลีย์ตัวเจ็บก็ยังเป็น สอง ตัวเดิมอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมก็เป็นกองหลังฟินแลนด์อย่างอาโปฮาเม่และโอบิอูลาเร่นะฮะกองหน้าสัญชาติเบลเยียม แต่พวกเขานะฮะผมลุ้นตัวนี้มากกว่าครับในด้านของคอลลี่วูดรอที่เจ็บไป สี่ นัดก่อนหน้านั้นครับ อาจจะมีลุ้นกลับมาลงสนามได้ในนัดนี้ เพราะว่าตัวนี้ฮะเป็นกองหน้าแทบจะตัวหลักของพวกเขาเลยฤดูกาลนี้นี่ยิงไปแล้ว สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับผมจากการลงเล่น ยี่สิบสอง นัด โดยเชื่อว่า Forest คงใช้ชุดผู้เล่นเดิมๆครับจากนัดที่ชนะดาร์บี้เคาน์ตี้มา สอง ประตูต่อหนึ่งฮะของกองหลังก็นำโดยทางด้านของสตีฟคุกและนักเตะทีมชาติสกอตแลนด์อย่างสกอตแมคเคนนาส่วนกองกลางจะนำโดยมิดฟิลด์ตัวเก่าอย่างแจ็คโคแบกส่วนกองหน้าก็จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างจอมเก่าอย่างลูอิสแกรบแบรนด์ที่ยิงไปแล้วในฤดูกาลนี้ถึง สิบสอง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบห้า นัดลงเล่นร่วมกับดาวรุ่งที่กำลังฟอร์มแรงอย่างเบรนแนนจอห์นสันที่ฤดูกาลนี้ซัดไปแล้ว หก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงเล่น ยี่สิบเจ็ด นัด ซึ่งต่างจากบาร์ลี่นะครับผมที่ผู้เล่นแกนหลักครับใช้เป็นผู้เล่นที่อายุค่อนข้างน้อยฮะเริ่มต้นที่ประมาณ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบห้า เท่านั้นครับผม มีผู้เล่นที่อายุเกิน ยี่สิบห้า อยู่แค่ สองสาม คนเท่านั้นในชุดตัวจริง ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าในส่วนของโควิด สิบเก้า ด้วยฮะที่ทำให้บาร์นสลีย์เนี่ยขาดตัวผู้เล่นตัวหลักไปหลายรายเลยในช่วงนี้ และด้วยความไม่พร้อมของบาร์นสลีย์นี่เองครับต้องมาเจอกับเจ้าบ้านฟอเรสต์ที่ชนะไปแล้วเนี่ยสองนัดรวดในเกมเหย้าหลังสุดแถม แปด นัดในลีกล่าสุดนะครับผมสามารถเก็บชัยชนะไปได้ สี่ และเสมอ สาม แพ้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้น ดูแล้วยังไงก็ถือว่ายากนะครับสำหรับทีมของพวกเขาที่ฤดูกาลนี้เกมเยือนยังไม่ชนะใครเลย โดยเป็นการเสมอไป สี่ และแพ้ไป เก้า ซึ่งถ้าเอากันจริงๆแล้วเนี่ยเกมเยือนของพวกเขาเนี่ยมันแย่มาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วไล่เรียงจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับเพราะว่าจากฤดูกาลที่แล้วจนถึงปัจจุบันเกมเยือน ยี่สิบสาม นัดหลังสุดในลีกของพวกเขาชนะได้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นครับเสมอแค่ เจ็ด และแพ้ไปถึง สิบห้า ประกอบกับ head to head ของเขาเวลาเจอกับ Forest สิบ นัดหลังสุดสามารถเอาชนะได้ไปแค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นครับที่เหลือนี่เสร็จ Forest แทบจะทุกนัดเลย ดูแล้ว Forest ยังมีฟอร์มที่ดุดันมากกว่านะครับยิ่งในการเล่นในบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยทำให้ Forest เนี่ยอาจจะเป็นปมอยู่เล็กน้อยเพราะว่าฤดูกาลนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยค่อนข้างจะเก่งนอกบ้านมากกว่าในบ้านนะฮะเพราะฉะนั้นนัดนี้เนี่ยการเจอกับทีมรองบอลนะฮะต้องบอกว่าเป็นทีมที่บ๊วยของลีกเลยเนี่ยอย่างบาร์นสลีย์เนี่ยก็เชื่อว่า Nottingham Forest เนี่ยก็น่าจะอยากทำผลงานในบ้านให้มันดีขึ้นมาสักหน่อยนะครับผมเพื่อชดเชยความรู้สึกแฟนบอลในบ้านสักนิดนึงเพราะฉะนั้นนัดนี้เซียนบอมเชื่อว่า สาม แต้มจะอยู่ที่ทางฝั่งเจ้าบ้าน Forest อย่างแน่นอนนะครับส่วนสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจเนี่ยก่อนเริ่มเกม Forest ยิงเข้าประตูตัวเองไปก่อนหนึ่งลูกนะครับก็ผมว่าดูแล้วก็ยังไหวนะที่จะยิงคืนมาได้นะครับดูแล้วเนี่ยอย่างมากก็คงอย่างมากก็แค่เชียร์ฟรีแหละเนาะคงไม่ถึงขั้นต้องเสียหายอะไรกันมากนะฮะสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เชียร์ Forest เหมือนเดิมครับสำหรับนัดนี้ครับเจ้าบ้านจะสามารถเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับอีกคู่หนึ่งยังอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเจ้าบ้าน Queen's Park Rangers จะเจอกับทางด้านของสวอนซีครับโดยนัดนี้จะเตะกันที่สนามกียาน Prince Foundation Stadium กรุงลอนดอนหรือว่าสนาม Loftus Road เก่านั่นเองนะครับโดยฝั่งเจ้าบ้าน คิว พี อาร์ แข่งไปแล้ว ยี่สิบหก นัดชนะ สิบสี่ เสมอ ห้า แพ้ เจ็ด ยิงได้ สี่สิบ เสีย สามสิบเอ็ด ประตูได้เสียบวกอยู่ เก้า มี สี่สิบเจ็ด คะแนนรั้งอยู่อันดับ สี่ ของตารางนะครับอยู่ในโซนเพลย์ออฟลุ้นขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกอังกฤษในขณะที่ทางฝั่งสวอนซีถือว่าลอยตัวนะครับเพราะว่าตอนนี้แข่งไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดชนะ แปด เสมอ เจ็ด แพ้ เก้า ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย สามสิบสอง ประตูได้เสียติดลบอยู่ สี่ มี สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับรั้งอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตารางซึ่งแต้มและอันดับของสวอนซีก็ดูแล้วไม่น่าจะตกชั้นแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นไปถึงโซนเพลย์ออฟได้นะฮะโดยฟอร์มช่วงหลังของสวอนซีเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งครับที่พวกเขาเนี่ยแพ้คู่ต่อสู้มา สี่ นัดรวดทุกรายการนะครับผมหลังจากนั้นฟอร์มเริ่มฟื้นนะครับสามารถบุกไปยันเสมอทีมหัวแถวอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์ได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะฮะตามด้วยนัดต่อมาก็เล่นในบ้านเอาชนะเปรสตันไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะฮะก็ถือว่าฟอร์มเริ่มฟื้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับสวอนซีขณะที่ทางฝั่ง Queen's Park Rangers นะครับสองนัดสุดท้ายของปีที่ผ่านมาพวกเขาแพ้รวดต่อบอร์นมัธและสโต๊กไปคาบ้านของตัวเองนะฮะหลังจากนั้นเปิดศักราชใหม่ปีใหม่ขึ้นมาครับผมพวกเขาเนี่ย ชนะยาวเลยครับ ห้า นัดรวดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นชนะบริสตอลซิตี้ชนะเบอร์มิงแฮมชนะรอตเธอร์แฮมในฟุตบอลถ้วย ชนะเวสต์บรอมวิชชนะโคเวนทรีห้า นัดรวดเลยนะครับผม ตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มถือว่าแจ่มมากๆ โดยนัดนี้พวกเขาก็ลุ้นที่จะเก็บชัยชนะ ห้า นัดรวดติดต่อกันในลีกให้ได้เป็นผลสำเร็จนะครับ หลังจากที่พวกเขาไม่สามารถทำได้เนี่ยนานกว่าเป็นปีมาแล้วนะฮะ โดยความพร้อมของตัวผู้เล่นเนี่ยสวอนซีไม่มีตัวเจ็บหรือตัวติดโทษแบนนะฮะ แต่ทางฝั่ง คิว พี อาร์ จะมีปัญหานิดหนึ่ง นอกจากตัวที่เจ็บอยู่แล้วอย่างแซมแบ็คคาลัมเนี่ย พวกเขายังมี สาม นักเตะครับที่กลับไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นอย่างผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลครับเซนีเดียง แล้วก็มีกองกลางตัวรับทีมชาติโมร็อกโกอย่างอิเลสแชร์รวมไปถึงกองหลังตัวหลักครับของเซราลีโอนที่ชื่อว่าออสมาคาเค ตอนนี้ สาม ตัวนี้ก็ยังคงอยู่ที่ประเทศแคเมรูนนะครับ แต่จะว่าไปแล้วเนี่ยการขาด สาม ตัวผู้เล่นนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรต่อทีมนะฮะพอดูจากฟอร์มแล้วก็ยังชนะคู่แข่งมาได้ตลอดเวลาเลย โดยทางฝั่ง คิว พี อาร์ ก็คงใช้ผู้เล่นชุดเดิมจากนัดที่ชนะโคเวนทรีมาในนัดล่าสุดนะครับนำโดยกองกลาง playmaker อย่างคริสวิลคอกที่กำลังเล่นได้อย่างมั่นใจยิงไปแล้ว หก ลูกและ เจ็ด แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ เล่นร่วมกับกองกลางมากประสบการณ์วัย สามสิบสี่ ปีอย่างอัลเบิร์ตอโดมาของทีมชาติกาหน้า และลีวอลเลสอดีตกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์วัย สามสิบสี่ ปี แถมยังมีผู้รักษาประตูมือเก๋าวัย สามสิบหก ปีอย่างเดวิดมาเชลเฝ้าเสาอีกด้วย แต่ว่าที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นคือกองหน้าทีมชาติจาเมกาที่เพิ่งย้ายมาจากวัตฟอร์ดฤดูกาลนี้อย่างอันเดรเกรย์ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะยิงได้เป็นแค่ ห้า นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้ แต่ว่า สี่ ประตูของเขาเนี่ยเกิดขึ้นใน ห้า นัดหลังสุดที่ คิว พี อาร์ เล่นนี่เองนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นของเขาต้องระวังกันสักหน่อย ในขณะที่ทางฝั่งสวอนซีนะครับผู้เล่นถือว่าสมบูรณ์นะครับผมแผงหลังเนี่ยนำโดยคายนอร์ตันและไรอันแมนนิงและยังต้องระวังกองหน้าของพวกเขาอย่างโจเอลปีรู เด็กดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ของสโมสร พี เอส วี ที่ฤดูกาลนี้ครับยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์ให้กับทีมหงขาว แต่ถึงกระนั้นนะครับผม คิว พี อาร์ เนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือครับที่จะนำตัวเองเข้ากลับไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้นะครับผม ซึ่งถ้าดูตามตารางแล้วเนี่ยพวกเขาถือว่ามีลุ้นเลยนะฮะ เพราะว่าหากพวกเขาชนะนัดนี้ได้เนี่ยเขาจะเด้งขึ้นไปเป็น ห้าสิบ คะแนนครับ ขึ้นเป็นรองจ่าฝูงแทนบอร์นมัธทันที ซึ่งรองจ่าฝูงเนี่ยแหละครับจะไม่ต้องมาลุ้นเหนื่อยในการเล่นเพลย์ออฟอีกด้วย ดังนั้นนัดนี้ครับถือว่าสำคัญต่อ คิว พี อาร์ เป็นอย่างมาก หลังจากที่พวกเขาเนี่ยเล่นในพรีเมียร์ลีกล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปีฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบห้า หรือกว่า แปด ปีมาแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเซียนบอมเองเนี่ยเชียร์ คิว พี อาร์ อยู่แล้วนะครับผมอยากให้กลับขึ้นไปเล่นพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ประกอบกับไปดูสถิติของ คิว พี อาร์ ในช่วงหลังๆนะครับ สาม จาก สี่ นัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาสามารถยิงประตูคู่แข่งได้ในช่วงนาที แปดสิบ บวก หรือว่า สิบ นาทีสุดท้ายบ่อยมากๆนะฮะ ซึ่งไอ้คุณสมบัติตรงเนี้ยมันมักจะเกิดกับทีมที่ ได้เลื่อนชั้นหรือทีมที่ได้เป็นแชมป์อยู่เสมอนะฮะในการยิงช่วงท้ายเกม และมันเกิดขึ้นกับ คิว พี อาร์ มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวเซนบอมไม่สนใจนะฮะว่าฟอร์มการเล่นพวกเขาจะเป็นอย่างไร แต่เชื่อว่า คิว พี อาร์ เนี่ยมีดีพอที่เล่นในบ้านจะสามารถเบียดเอาชนะทีมที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วอย่างสวอนซีได้ในนัดนี้นะครับ เชื่อว่าสกอร์ที่คาดน่าจะจบแบบจุ่มจิมครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์หรือ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ นัดนี้เชียร์ คิว พี อาร์ ครับ สรุปทัศนะของเซมบอมทั้ง สอง ทีมในคลิปนี้นะครับ คู่ที่ หนึ่ง เชื่อว่าฟอเรสจะสามารถเก็บ สาม คะแนนเหนือบาร์ลี่ทีมบ๊วยของลีกได้อย่างแน่นอนครับลุ้นลูกที่ สอง กันต่อไปละกันสำหรับแฟนบอลเฉพาะกิจ ส่วนคู่ที่ สอง ครับ คิว พี อาร์ ที่ฟอร์มกำลังมานะฮะ เชื่อว่ามีดีพอที่จะเบียดเอาชนะสวอนซีไปได้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อยแต่เชื่อว่าจะเก็บ สาม แต้มได้อย่างแน่นอนนะครับ ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกเชียร์เลือกชมกันได้ตามสบายในค่ำคืนนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ